สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีมังกรและลัคนามังกร สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับขั้นต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ Believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนที่ห้าของปีแล้ว เผลอไปแป๊บอีกเดือนเดียวก็จะกลางปีแล้วเนาะรู้สึกว่าปีนี้มันไปไวมากๆเลย มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดหกดวง แต่มีการ move หรือย้ายราศีจริงๆเนี่ยครับ ของดวงดาวเนี่ยทรานสิตเนี่ย ทั้งหมด เจ็ดครั้ง คือพูดง่ายๆว่ามันมีดาวพุธเนี่ยย้ายราศีสองรอบนะครับ เอ่อ มันเยอะเกินไป ผมเลยขออนุญาตแบ่งออกเป็นสอง อี พี อี พี นี้เป็น อี พี แรกมีสี่ดวง แค่สี่ดวงนี้ก็ใช้เวลาตั้ง ยี่สิบ นาทีแล้วครับดังนั้นเหลือสามดวงปัดไปเป็น อี พี หน้าคือ อี พี ที่สอง ก็ติดตามกันด้วย เพราะว่าจะมีดาวสำคัญย้ายหนึ่งดวงก็คือดาวเสาร์นั่นเอง ซึ่งจะสำคัญกับคนมังกรมากมาก เพราะเป็นดาวประจำตัว เรียกว่าดาววาสนา วาสนาของเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใด สองปีครึ่งอยู่ในราศีมีน จะดี จะร้าย จะดียังไง เอ่อ ต้องปรับปรุงเพื่อพัฒนามันให้ดีขึ้น หรือจะร้ายยังไง เพื่อเราจะได้แก้ไขสิ่งร้ายๆนั้นเพื่อไม่ให้มันเกิด หรือเตรียมรับเตรียมพร้อมนั่นเอง ก็ติดตามได้ใน อี พี ที่สอง หลังจาก อี พี ที่สอง ก็จะมีเจาะลึกดาวเสาร์ให้อีก ก็ติดตามกันได้ยาวๆรัวๆเนาะ ก็เดี๋ยวจะทำให้ต่อเนื่องกันเลยครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยครับ เรามาเริ่มต้นกันคลิปนี้เดือนพฤษภาคมเดือนอ่าคลิปแรกก่อนนะครับ สี่ดวง ผู้ที่เกิดราศีมังกรดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับ ลัคนามังกรทางขวามือ ได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีมังกรตรงนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาว ดาวประจำตัวเดี๋ยวไปพูดที่คลิปที่สองนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวพุธดวงแรกนี้ก่อนครับ ดาวพุธเนี่ยย้ายราศีดวงแรกในเดือนพฤษภาคมเข้าสู่ราศีเมษวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสิร์ชคำว่าเสิร์ชเนี่ยไม่มีอยู่จริงบนจักรวาลนี้ เพราะว่าถ้ามันพักเสิร์ชบนจริงๆมันคงชนกันเกิดบิ๊กแบงนะครับ หรือไม่ก็ หมดแรงดึงดูดแก่กันเกิดแรงเสียดทานเยอะก็อาจจะมีการแบบตุบหรือไม่ก็ เหวี่ยงหลุดออกจากวงกาแล็กซี่ไปเลย ดังนั้นเนี่ย มันจะไม่มีอยู่จริง แต่ถามว่าแล้วโหราศาสตร์เอามาทำไมในเมื่อมันไม่มีอยู่จริง มันคือตรรกะเชิงมุมมองหรือทฤษฎีในการมองของดวงดาวที่ทำมุมแก่กัน เพราะว่ามุมนี้ที่หมายถึงการมองของคนเราสมมติเรานิ่งอยู่เฉยๆนะครับ เรามองข้างหน้าไปเนี่ย เราเห็นไฟเขียวไฟแดงใช่ไหมครับ แล้วเห็นคนข้ามถนนทางซ้ายทางขวาใช่ไหมครับ สมมติมันเป็นสี่แยกไฟแดงอะครับเออ นั่นแหละ การมองก็อยู่ทางซ้าย อ่ะ อ๋อ มันอยู่ทางนี้นะ มันคือตำแหน่งโยก อย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นลัคนาโยกเนี่ย อ่ะ อันนี้มองขวา อย่างเงี้ยครับ อันนี้มองซ้าย อย่างเงี้ยครับ อันนี้มองตรง อย่างเงี้ยครับ เข้าใจยัง มันก็จะเกิดการที่แบบว่า อ่ะ รถจะมาทางนี้ ไฟเขียวนะ จะต้องระวังนะ เรากำลังจะไปนะ เดี๋ยวไอ้ทางนู้นเขา เขาจอดหมดหรือเปล่า หรือมีคนฝ่าไฟแดง อะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าใจปะ มันก็ต้องดูไง เออ มันก็คือตรรกะเดียวกันกับ ดวงดาวที่ก็ต้อง มีการพักสวดมนต์ในการทดรอบกันดังนั้นเนี่ยโลกเป็นจุดสังเกตการณ์ที่อยู่ตรงกลางดังนั้นเราต้องดูความเปลี่ยนแปลงและเป็นไปของดวงดาวทั้งหมดเพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันส่งอิทธิพลยังไงกับเราในเมื่อเรารู้ว่าแรงดึงดูดของดวงดาวเนี่ยมันสัมพันธ์กับชีวิตมนุษย์เรานะครับด้วยกระแสสัมพันธ์ต่างๆไม่ว่าดาวอังคารจะไกลโลกหรือใกล้โลกเอาง่ายๆที่มีการแชร์มากที่สุดที่ผ่านไปไม่นานนี้ก็คือ ไม่แน่ใจว่าที่สมุทรปราการหรือไงนี่แหละครับที่จะมีน้ำเหือดแห้งจนแบบเราตกใจว่าจะเกิดสึนามิหรือเปล่าเพราะน้ำมันแห้งไปหมดเลยทางที่มันก็เป็นมาแล้วทุกปีซึ่งคนไม่เคยรู้ก็จะคิดว่ามันแปลกประหลาดผมเห็นผมก็รู้สึกแปลกแปลกมากว่าแบบน้ำหายหมดเลยแต่ตามจริงมันเป็นแค่คลองสาขาย่อยไม่ใช่สาขาหลักเพราะสาขาหลักมันมันมันลงจริงแต่ไม่ได้ลงขนาดนั้นแต่เขาบอกว่ามันเป็นทุกปีไม่ต้องตกใจไม่ใช่สึนามิแน่นอนอะไรแบบนี้ครับเอ่อ ก็นี่ไงคือการที่เราไม่เข้าใจไงครับแต่พอเราเข้าใจแล้วก็อ๋อไม่ใช่สึนามิหรอกทีหลังไม่ต้องกลัวแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นแค่ดวงจันทร์ใกล้โลกเห็นไหมครับดวงใจดวงจันทร์ใกล้โลกทำให้เกิดอิทธิพลคือน้ำขึ้นน้ำลงเวลาใกล้โลกข้างที่โดนดาวจันทร์ดึงเนี่ยครับมันจะทำให้น้ำเนี่ย ขึ้นแต่ถ้าด้านของอีกฝั่งหนึ่งของดาวจันทร์ที่ไม่ได้ดึงดูดเนี่ยจะกลายเป็นน้ำลงเนาะดังนั้นเนี่ยบ้านเราอาจจะเป็นโดนโดนดวงจันทร์อีกด้านหนึ่งดึงไปมันก็เลยทำให้น้ำลงไปก็แค่นั้นแหละครับดังนั้นนี่ไงอิทธิพลที่ถามว่าดวงดาวทำไมใกล้โลกแล้วมีอิทธิพลต่อมนุษย์เราอย่างน้อยอ่ะเราเห็นตัวเราไม่ได้เพราะว่าน้ำในร่างกายเนี่ยมันจะเกิดคือวาวุ่นใจเวลาดาวจันทร์เต็มดวงเขาเรียกว่า วันจันทร์เพ็ญนะครับพูดง่ายๆวันจันทร์เพ็ญคือวันที่วาวุ่นใจ วันที่กังวลใจคนเราจะรู้สึกกังวลวาวุ่นบางคนก็รู้สึกอยากกระหายอะไรบางอย่างขึ้นมาบางคนก็รู้สึกว่ามัน กลัวอะไรแบบนี้แล้วแต่คนครับเพราะว่าดาวจันทร์ของแต่ละคนอยู่ในตำแหน่งอะไรเช่นถ้าดาวจันทร์อยู่ในตำแหน่งมรณะเนี่ยพอดาวจันทร์เพ็ญปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกกลัวก็ได้นะหรือจันทร์ดับเนี่ยจะรู้สึกกลัวก็ได้อันนี้แล้วแต่ หรือบางคนอยู่ในตำแหน่งสุภะเนี่ยก็หมายถึงว่าจะรู้สึกว่า วันนี้มีความสุขจังเลยเอออะไรแบบเนี้ยมันรู้สึกพุ่งพล่านเห็นไหมมันดูจากดาวดาวได้เลยว่ามันมีอิทธิพลต่อเราจริงๆอันนี้เราดูแค่นี้เราไม่ต้องไปหาความหมายของวิทยาศาสตร์เลยว่าทำไมมันถึงเกิดอย่างงู้นอย่างนี้แต่ตามจริงรู้ไว้ก็ดีนะแต่หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้เพราะมันเห็นคำพยากรณ์ชัดๆแล้วว่าอ๋อเวลามันอยู่ตรงนี้มันเป็นแบบนี้จริงๆนะคุณเคยได้ยินคำว่าคนที่ไม่เต็มมันเขาจะขึ้นในวันพระไหมครับที่เขาที่เราชอบพูดพูดกันหรือเราได้ยินกันมาครับว่า เออเธอนี่รู้สึกวันนี้ดีจังเลยนะขึ้นมากเลยวันนี้วันพระหรือเปล่าอย่างเงี้ยเราชอบแซวกันอย่างเงี้ยครับนั่นแหละก็คือเป็นหนึ่งในนั้นคือการเหมือนกับที่เขาบอกว่า ถ้าเป็นยุโรปก็จะบอกว่าหมาป่าจะร้องโหยหวนในวันพระจันทร์เต็มดวงอะไรแบบนี้ครับก็ทำนองเดียวกันมันคือการทำให้จิตใจวาวุ่นฟุ้งซ่านอย่างหมาอาจจะน้องหมาอาจจะเห่าหอนกันเยอะในวันจันทร์เพ็ญอะไรแบบนี้ครับนี่แหละมันคือการรบกวนจิตใจดาวจันทร์คือใจไงมันอิทธิพลต่อน้ำในกระแสเลือดของเราและก็น้ำในแม่น้ำลำคลองด้วยแต่เราไม่เห็นในตัวเราเราจึงเห็นในน้ำที่มันลดลงนี่แหละครับนี่แหละคือความสำคัญที่เราต้องต้องรู้เอาไว้นะครับตามจริงดาวจันทร์เนี่ยยังกำหนดลมหายใจของมนุษย์ด้วยนะครับว่าจะซ้ายหรือจะขวาไม่ใช่ออกพร้อมกันนะลองสังเกตดูดีๆครับว่า รูจมูกซ้ายกับจมูกขวาเนี่ยลมหายใจออกเนี่ย หายใจเข้าเราไม่รู้หรอกแต่หายใจออกเนี่ยเราจะรู้มันมันไม่ไม่ใช่ข้างเดียวกันนะแต่ไม่ใช่ว่ามันจะมีเทคนิคอยู่นะครับคนอินเดียเขารู้ครับอืมประมาณนั้นเนี่ยเห็นไหมมันสัมพันธ์กันหมดเลยรอบเดือนของสตรีอืมนั่นแหละคือควบคุมน้ำเห็นไหมครับในร่างกายนั่นแหละครับอ่ะประมาณนี้ทีนี้ขออภัยที่นอกเรื่องแต่ให้เรารู้ไว้ว่ามันสำคัญจริงๆและเรากรุณาเชื่อเถอะครับโหราศาสตร์เนี่ยเราเชื่อแล้วมันไม่ผิดหรอกแต่ยังหลงงมงายกับมันมากเพราะผมผมไม่สนับสนุนให้ใครงมงายนะครับเพราะว่าการงมงายถ้างมงายแล้วรู้ตัวไม่เป็นไรแต่ถ้างมงายแล้วไม่รู้ตัวอันนี้อย่านะครับเพราะมันทำให้ชีวิตคุณจะตกต่ำลงได้แทนที่จะทำให้ชีวิตคุณสูงส่งวิชานี้ทำให้คนสูงส่งได้แต่ถ้าหลงผิดทางจิตมารเข้าแทรกก็ไม่ต่างอะไรกับ การเป็นมารนะครับอืมก็หมายถึงว่าจะทำให้ชีวิตตกต่ำได้นะดาว พุธเนี่ยโคจรจากราศีสหชาเข้าสู่เดือนพันธุมันจะเกิดความเข้มแข็งบางอย่างจากการสื่อสารการพูดคุยแต่ดาวเสิร์ช เมื่อกี้พูดไปถึงว่าดาวเสิร์ชเนี่ยมันมันเร็วใช่ไหมครับ ความคิด การแสดงออกในเรื่องของการ เจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมการเซ็นสัญญาจะมีปัญหาเขาว่ามีปัญหาไม่ได้หมายถึงเสียนะครับแต่มีปัญหาติดขัดเกิด พูดง่ายๆว่า เรารีบจนเราอะไม่โฟกัสพอไม่โฟกัสจะเกิดข้อผิดพลาดต้องกลับไปแก้อีกรอบหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าดาวพุธเสิร์ชดาวพุธจึงเข้าสู่ราศีพันธุก็ระวังเรื่องของคำพูดที่เกี่ยวข้องกับเอกสารทาง เอ่อเขาเรียกว่าหลักทรัพย์จะนำ จะมีปัญหาจะผิดพลาดอะไรทำนองนี้ทีนี้มาจากเดือนอาริเห็นไหมครับมันฟ้องอยู่แล้วว่าอาริพันธุมีปัญหาเรื่องบ้านมีปัญหาเรื่องครอบครัวนะครับเอ่อปัญหาทะเลาะกันนะครับกับเรื่องของบ้านก็หมายถึงอาจจะมีปลวกขึ้นบ้านอะไรทำนองนี้มีปัญหาเรื่องบ้านรีโนเวทบ้านวิธีการแก้คือไปรีโนเวทบ้านสุภะพันธุคือความสุขสงบอยู่ในบ้านก็แปลว่ารีโนเวทแล้วรู้สึกความสุขมีดังนั้นแก้ไปตั้งแต่แรกเลยถ้าไม่อยากมีปัญหาเรื่องของครอบครัวนะครับให้รีโนเวทบ้านเขารีโนเวทบ้านเช่นทาสีใหม่ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนย้ายมุมคือย้ายให้มันแบบไม่เหมือนไม่เหมือนเขาเดิมเลยนะ สลับหัวสลับหางกันเลยไอ้มุมนี้อยู่ตรงนี้ไปอยู่อีกมุมนึงอีกมุมนี้อยู่ตรงนี้อ่ะหมุนหมุนไปอีกมุมนึงอะไรแบบเนี้ยหมุนทิศหมุนทางไปให้หมดให้มันแบบกลับทิศกลับทางจนเรางงอะครับอ๋อมันไม่เหมือนเดิมละอ่ะโอเคถ้าเราดูว่ายังไม่เหมือนเดิมนะแปลว่ามันสำเร็จแล้วอย่างการจัดฮวงจุ้ยเหมือนกันเวลาจัดฮวงจุ้ยให้ได้ผลดีที่สุดคือการที่เราต้องรู้ว่า คือคนอื่นมองต้องไม่รู้ว่าคนเนี้ยจัดฮวงจุ้ยถ้าเรารู้ว่าคนเนี้ยจัดฮวงจุ้ยแปลว่าผิดแปลว่าใช้ไม่ได้ คือคนที่จัดเนี่ยยังใช้ไม่ได้ คนที่ทำยังใช้ไม่ได้ต้องจัดให้รู้ว่าไม่ได้จัดนั่นคือการทำฮวงจุ้ยที่ถูกต้องนะครับเนี่ยก็คือชนิดหนึ่งเหมือนกันดังนั้นเนี่ยต้องต้องใส่ใจนิดนึงนะครับ แต่ไม่จำเป็นต้องถูกหลักฮวงจุ้ยขนาดนั้นแต่ถูกก็ดีแต่ถ้าไม่มีเงินหรือไม่ได้เชื่อขนาดนั้นก็แล้วแต่ก็ก็ไม่ต้องอะไรมากตรงนั้นก็ได้ครับ ทีนี้ เอ่อต่อไปดาวดวงที่สองคือดาวราหูโคจรเข้าสู่ราศีกุมวันที่ห้าพฤษภาคมหกแปดผมพยากรณ์ไปแล้วเจาะลึกย้อนกลับไปฟังได้ไอราหูเพื่อนเกิดของคนมังกรเนี่ยนะครับเข้าสู่ราศีกุมเป็นเกษตรหนึ่งปีครึ่งอยู่ในเรือนการเงินคำว่าการเงินที่เนี้ยไม่ได้แปลว่าการเงินอย่างเดียวกระดุมพระแปลว่าการเงินรายได้และอาชีพเพราะรายได้ของคนมีหลายทางมากกว่าอาชีพหนึ่งอาชีพ คือบางคนทำงานราชการแต่บังเอิญขยันนะครับก็เลยไปหุ้นส่วนกับเพื่อนอาเปิดร้านขายอะไรบางอย่างก็ไปดูเป็นพักๆไม่ได้ดูประจำหรอกดูพักๆว่าเราลงทุน เน้นลงทุนมากกว่าแล้วก็ดูผลกิจการตอบแทนมาแล้วก็อาเสาร์อาทิตย์ว่างๆไม่รู้จะทำอะไรอันนั่งเทรดหุ้นอย่างเงี้ยครับ แล้วไม่พอฉันมีมรดกจากพ่อแม่ให้มาอ่ะไปปล่อยเช่าหรือจะไปขายอสังหาก็ได้อะไรแบบเนี้ยก็จะเกิดรายได้มาหลายทางเห็นไหมครับแต่มันไม่ใช่งานนะงานคือคือต้องเข้าใจว่างานหมายถึงการที่ต้อง ใส่ใจดูแลเป็นพิเศษแบบประจำนะครับแบบประจำเรียกว่างานแต่ถ้าไม่ประจำอย่างเช่นขายตึกครั้งเดียวอาใส่ใจนะแต่ครั้งเดียวแล้วจบเลยถามว่ามันคืองานหรือเปล่าก็ไม่ใช่มันคือรายได้ชนิดหนึ่งแต่ไม่ใช่งานอย่างเรา ให้เช่าเนี่ยเขาแค่โอนเงินมาให้เราในมือถือเนี่ยครับ เราไม่ทันได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำก็แค่บอกว่าเออเธออย่าลืมนะจ่ายทุกวันที่สามสิบของเดือนนะอ่ะถ้าเธออยากอยู่ต่ออ่ะก็จ่ายมาจ่ายมาเรื่อยๆอ่ะก็โอนเข้าก็แค่นั้นเองครับก็ดูใบบินสลิปเขาก็จ่าย จ่ายมาเขาก็ให้สลิปมาว่าโอเคฉันโอนแล้วนะอ่ะก็คนนี้อ๋อโอเคจ่ายแล้วก็อยู่ต่อไปอย่างเงี้ยง่ายขนาดเนี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่างานปะถูกป่ะครับดังนั้นเนี่ย งานคือการกระทำก็จริงแต่มันหมายถึงเราต้องใส่ใจดูแลมันเป็นพิเศษจะเรียกว่างานจ็อบงานเสริมก็ได้แต่งานจ็อบงานเสริมผมก็ไม่อยากให้เรียกว่างานเพราะว่ามันคือสิ่งที่ไม่ได้ทำประจำนะครับอืม หรือเราจะเรียกว่างานพาร์ทไทม์นั่นแหละงานที่ไม่ใช่งานประจำอ่ะเออก็ก็ถือว่ารวมทั้งหมดนะครับนี่ก็คือกระดุมพระเพราะคุณกำลังจะได้เงินก้อนดาวราหูในปีครึ่งที่อยู่ในตำแหน่งราศีกุมเนี่ยครับผมกำลังจะสื่อให้ฟังว่าคุณจะได้เงินก้อนใหญ่ แต่ก้อนใหญ่เนี้ยมันอาจจะไม่ใช่งานประจำเพราะหลายคนชอบชอบเหมารวมว่าอ๋ออาจารย์ผมจะได้เงินเดือนเพิ่มใช่ปะ ไม่เกี่ยวอาจจะไม่ได้หมายถึงเงินเดือนเพิ่มแต่คุณอาจจะหมายถึงคุณขายอสังหาได้แล้วคุณได้เงินก้อนเข้าใจปะหรือคุณอาจจะเหมือนว่าไปทำงานพาร์ทไทม์เพิ่มอ่ะฉันอยู่ว่างๆไปทำงานเซเว่นเป็นพนักงานเซเว่นก็ได้เงินเดือนมาอะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้คือยกตัวอย่างให้ฟังอะไรก็ได้ก็จะได้เงินเพิ่มเป็นก้อน อ่ะเป็นลักษณะนี้และหนึ่งปีครึ่งเนี่ยเริ่มสตาร์ทรีบสตาร์ทเลยเพราะว่าคุณกำลังจะต้องกอบโกยให้ได้มากที่สุดก่อนที่ดาวราหูจะมาทับลัคแล้วจะหมดเรื่องการเงินไปแล้วคือการเงินมาทับตัวเนี่ยมันก็ดีแต่ว่ามันจะได้ตำแหน่งมหาจักรคือเหนื่อย มันจะเหนื่อยแต่มันก็ได้ผลต่อเนื่องนะตามจริงเนี่ยมันได้ผลต่อเนื่องจนกว่าจะเรือนวินาศก็จบเนาะนั้นคุณมีเวลาอีกประมาณ หนึ่งปีครึ่งก็เป็นสามปีเหลือเวลาสามปีที่คุณจะกอบโกยเรื่องการเงินเนาะแต่ว่าช่วงนี้จะง่ายสบายสบายแต่ตรงเนี้ยจะเหนื่อยนิดนึงนะครับถ้าลงมาอันนี้คือพยากรณ์ล่วงหน้าให้เลยนะครับแต่เดี๋ยวไปคำคำพยากรณ์แบบเจาะลึกให้อีกทีหนึ่ง ทีนี้ ดาวราหูจบไปต่อไปดูดวงที่สามคือดาวพฤหัสบดีย้ายในเดือนพฤษภาคมรอบ ดวงที่สามนะครับเข้าสู่ราศีมิถุนวันที่สิบสามพฤษภาคมหกแปดเสิร์ชพฤหัสบดีก็เสิร์ชอีกดวงหนึ่งออกจากตำแหน่งปุตตะคือตำแหน่งตรีโกณลัคนาเนี่ยเข้าสู่ตำแหน่งอริที่ไม่ถึงลัคนาละ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่ดีเพราะมาจากเดินสหชาคือการสื่อสารการเซ็นสัญญาไปตกอริก็เลยทำให้ ดวงชะตาเนี่ย ไม่ค่อยได้รับผลที่ดีจากดาวพฤหัสเท่านั้นเองนะครับแต่ไม่ได้ให้โทษนะแต่แค่ไม่ได้ให้ผลดี อริ สหชาอริอริเนี่ยหมายถึงอุปสรรคโรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความ สหชาไปอริก็รู้อยู่แล้วว่าคบเพื่อนไม่ดีคบเพื่อนไม่ได้หรือมักจะมีเพื่อนที่เอาเปรียบมีปัญหานะครับ แต่พระหัสบดีในตำแหน่งนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ได้ร้ายมากไม่ต้องกลัวมากเพราะมันยังไม่ถึงเวลาอีกสองปีข้างหน้าดาวพฤหัสบดีจะมาโคจรในราศีสิงห์นั่นแหละครับคุณเตรียมตัวเลยมันจะได้ตำแหน่งพินทุบาทที่หนักที่สุดของดาวพฤหัสบดีในรอบสิบสองปีเสียที่สุดอยู่ที่ราศีสิงห์ทุกครั้ง ในในรอบสิบสองปีจะมีหนึ่งครั้งสำหรับคนมังกรจำไว้นะครับโน้ตไว้เลยว่าดาวพฤหัสบดีจะให้โทษเสมอในเมื่ออยู่ในเรือนมรณะเพราะได้ตำแหน่งพินทุบาทนะครับแต่ตรงนี้ไม่ถือว่าได้ตำแหน่งพินทุบาทวินาศก็ไม่ใช่พินทุบาทดังนั้นเนี่ยถือว่าได้สบายใจได้แต่ก็ต้องยังต้องระมัดระวังตัวอยู่ทีนี้พอปุตตะไปเออไม่ใช่ขอโทษ สหชาไปอริคือคบเพื่อนระวังวิธีการแก้บอกวิธีการแก้ให้เลยว่า เลือกคบคนแล้วคุณจะอยู่รอดปลอดภัยปัญหาจะไม่เกิด หรืออาจจะเกิดแต่แก้ได้นะครับมันจะไม่ ไม่วุ่นวายไปกว่านั้นนะครับทีนี้มันยังมาจากจำราศีธนูคือภพวินาศอีกด้วยวินาศเนี่ยหมายถึงการพังทลาย หรือความลับเพราะมันมีความลับจึงเกิดความเสียหายของเพื่อนนะครับเพื่อนสังคมการสื่อสารการเจรจาการสื่อการการเซ็นสัญญาจะมีปัญหาทั้งหมดนะครับด้วยความลับด้วยความไม่รู้เกิดปัญหาจาก คู่กรณี นะครับจากคู่ที่เซ็นสัญญาจากคู่ที่เราสื่อสารด้วยจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนบางทีพังทลายได้เลย ถ้าโดนหลอกแรงๆเนี่ยสาชาไปอาริอาริเล็งวินาศคือจบอย่างพวกดีไอคอนนะครับที่โดนหลอกนะครับสุดท้ายบางคนเนี่ยถึงขั้นฆ่าตัวตายเลยก็มีเนาะที่เราเห็นในข่าวนั่นแหละก็คือจบจบที่แบบมันเลวร้ายมากเลยถึงขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนมังกรจะต้องเลวร้ายเบอร์นั้นนะครับแต่แค่ให้ฟังรู้ให้ให้รู้ไว้ว่า มันมีอุทาหรณ์มีมีสิ่งที่สอนใจเตือนเราแล้วมีสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรแบบ มีไกด์ให้เราเห็นแล้วอะว่า จุดจบของคนที่ ที่โดนปัญหานั้นน่ะ มันคืออะไรเราก็คือเอาเอาเรียนรู้ชีวิตคนอื่นนะครับมาเป็นชีวิตเราหมายถึงว่าเรียนรู้เข้าไว้เก็บประสบการณ์เพราะดาวพฤหัสบดีตกอริเนี่ยมันแปลว่าเราอ่ะจะต้องระมัดระวังรอบคอบให้มากต้องบริหารจัดการความเสี่ยงให้มากอย่าเสี่ยงอะไรที่เสี่ยงไม่ควร เพื่อนเนี่ยคบให้ดีอย่าเสี่ยงคบใครก็ได้ นะครับคือหมายความว่า บางคนบอกว่าเราต้อง friendly เป็นสยามเมืองยิ้มเราต้อง friendly กับทุกคนดีกับทุกคน ก็ใช่ครับแต่มันแต่ถ้าจะให้เป็นเพื่อนจริงๆแบบเฮ้ยเราจะต้องมีการหุ้นส่วนกันต้องลงเงินกันต้องให้เพื่อนยืมเงินยืมเงินเพื่อนอย่างเงี้ย มันก็ควรต้องเป็นอีกระดับหนึ่งไหมไม่ใช่เป็นคนที่คบได้หมดเลยอันนั้นก็จะโดนหลอกโดนโกงได้จากความลับความไม่รู้ความอิโนอิเนของเราเนี่ยครับความไม่รู้อิโนอิเนเนี่ยนะครับหรือความแบ๊วใส่ซื่อของเราเนี่ยก็จะนำภัยมาสู่ตนได้อะไรประมาณนี้ต่อไปดวงสุดท้ายคือดาวที่เข้าสู่ราศีพฤษภวันที่สิบห้าพฤษภาคมหกแปดดาวอาทิตย์ย้ายจากเรือนพันธุที่เป็นอุดเข้าสู่ราศีปุตตะแต่มันดีก็จริงแต่มันมาจากเรือนมรณะมรณะไปสู่เรือนปุตตะคือ จบตั้งแต่ต้นเรียกว่าตกมาตายหรือตายน้ำตื้นคือหมายความว่า อย่าลงทุน ใน ในในวันที่สิบห้าพฤษภาคมถึงสิบสี่มิถุนายนใครจะลงทุนเล็กๆน้อยๆที่เคยลงทุนอยู่แล้วทำได้ซื้อมาขายไปเล็กๆน้อยๆคือให้ลดสเปคลงอย่าเยอะอย่าสต็อกนะครับ คนคือมรณะคือเสียหายหมายถึงว่าหมดอายุขายไม่ออกขายไม่ทันขายได้แต่มันไม่ทันก็หมดอายุอันนี้เนี่ยคือเรียกว่าอย่ามีอายุอย่าเสี่ยงนะครับอะไรที่เสี่ยงไม่เอา คือหมดอายุได้แต่น้อยอย่าซื้อเยอะอย่ามาสต็อกเยอะเนาะแล้วก็ อย่าลงทุนมากเพราะ มันจะนำคือตำพริกละลายแม่น้ำมฤตยูคือพลิกผันก็คือการตำพริกละลายแม่น้ำแทนที่จะได้กำไรกลายเป็นขาดทุนที่อีกอย่างหนึ่งคือมรณะปุตตะเนี่ยหมายความว่าทำอะไรมันก็ไม่ขึ้นเรียกว่าแทงแต่ไม่ได้หมายถึงคนแทงนะแต่หมายถึงว่าทำอะไรมันไม่ขึ้นเหมือนแทงอะครับเหมือนเป็นหมันเนี่ยครับอะไรประมาณนี้คือคนจะเกิดก็ไม่ได้เกิดเนี่ยนั่นแหละหรือโดนสกัดดาวรุ่งทำนองนี้นะครับนั่นแหละทำนองนั้นดังนั้นเนี่ยมรณะปุตตะอย่าทำสิ่งใหม่อย่าเริ่มต้นอย่าเพิ่งทำอะไรตอนนี้ ให้รอหนึ่งเดือนผ่านไปก่อนแล้วค่อยลงมือทำหมายความว่าสิบสี่มิถุนายนเป็นต้นไป แล้วค่อยทำนะครับถึงดาวอาทิตย์มาตกเรือนอริจะเจอคู่มิตรก็ยังดีแต่ ก็ยังไม่แนะนำนะครับรอให้มาเรือนปัตตนิแต่ต้องไม่เจออังคารนะ อาทิตย์ต้องไม่เจออังคารอยู่ในเรือนปัตตนิจะดีกว่านะครับที่ที่คุณควรจะ ลงทุนได้เริ่มต้นใหม่ๆสิ่งใหม่ๆได้ทำโปรเจกต์ได้ ตอนนี้มันเกิดการพลิกผันและความเสี่ยงค่อนข้างมากเพราะมาจากเรือนมรณะด้วยก็อาจจะยัง อืมเนาะอย่าพึ่งดีกว่าอะไรทำนองนี้ยังไงก็คิดให้รอบคอบเพราะว่าดาวพุธเสิร์ชอยู่ ความรอบคอบก็ไม่ค่อยมี อังคารก็ถอยการกระทำก็เลาะๆแหละๆยังไม่ค่อยชัดเจนพฤหัสบดีก็ตกอริความคิดการวางแผนก็ยังไม่ได้ เข้ารูปเข้ารอยสักเท่าไหร่ดังนั้นอย่าพึ่งดีกว่าเพราะมันรู้เลยว่าสุดท้ายมันก็มีแต่เจ๊งหรือ ปังปีนาศนั่นเองครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ